สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับ ก็มาพูดคุยนะครับมาแนะนำการ ตกแต่งนะครับแต่งหล่อเสริมหล่อนะฮะ บอนไซมะพร้าวนะครับหลังจากที่ เราห่างหายกับงานบอนไซไป สักพักหนึ่งนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยสบายนะครับมีอาการไอนะครับ นะครับวันนี้ก็ หลังจากที่ ไม่สบายกัน ไปพักใหญ่นะครับ ก็ต้นไม้ก็ ไม่ได้ดูแลนะครับมะพร้าวบอนไซก็เช่นกันนะฮะก็ทิ้งไว้ในกระถางนะครับ นะครับก็มีรดต้นรดน้ำมั่งนะฮะแต่ก็ไม่ได้ ทำความสะอาดแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับวันนี้ ก็มีเวลาว่างนะครับแล้วก็ หายป่วยแล้วนะฮะ <laughs> นะครับก็ มาทำความสะอาดนะครับแล้วก็ตกแต่งนะครับให้มีความสวยงามนะครับ นะครับหลังจากที่ทิ้งไว้ นะครับประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะฮะ ก็มีวัชพืชขึ้นมา ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ต้องถอนนะครับ ถอนออกนะครับสำหรับต้นอันนี้นะไม่รู้ว่าต้นอะไรนะ ขึ้นมาเต็มเลยนะครับ นะครับ นี่นะฮะ วันนี้นะครับ เราจะ ลงแล็คเกอร์กะลา ครับอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ เพราะว่าลงครั้งที่แล้วนั้นได้ ได้จางไปแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะกรีดใบตกแต่งอีก นิดหนึ่งนะ ครับ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาหล่อเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราจะกรีดใบก่อนนะครับ นะครับ กรีด กาบด้านข้างนะให้มันเปิดออกนะครับ ใช้มีดที่เรามีที่บ้านนะครับมีดอะไรก็ได้ที่เราถนัดนะ นี่ผมใช้มีดเล่มละบาทนะครับ นี่อันนี้ก็คมเหมือนกันนะเล่มละบาทนะครับ ก็แล้วแต่ใครนะครับมี อุปกรณ์อะไรแบบไหนก็นำมาใช้ได้นะครับ ตามถนัดนะครับ นะครับ กรีดนะครับ นี่นะครับ ครับเปิดออกนะครับ นะฮะ นะครับ นะฮะ จากนั้นครับ เรามาลงแลกเกอร์กันนะครับ อุปกรณ์ก็มี ภาชนะนะครับภาชนะ นะครับ แล้วก็ ทินเนอร์นะครับไว้ผสมกับแลกเกอร์นะครับ หรือใครจะทาแลกเกอร์เพียวๆก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าผสมกันก็ดีเหมือนกันนะฮะ <laughs> นี่นะครับนี่ก็ทินเนอร์นะครับเอ้ยน้ำมันทาไม้นะฮะอย่างดีนะครับ น้ำมันแก้วเบอร์หนึ่งนะครับ หรือว่าใครจะเอาเบอร์อะไรก็แล้วแต่ครับตามสะดวกตามที่มีนะครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับอยู่ที่ความเข้มความอ่อนของ น้ำมันนะครับ แล้วก็มีแปรงนะครับสำหรับทานะฮะ แปรงสีฟันครับเพื่อนๆครับ ก่อนที่เราจะทานั้น เราต้อง แปรง ทรายและก็สิ่งสกปรกนะครับที่ติดอยู่กับกะลานะครับออกให้หมดนะครับ นะครับ เอาออกให้หมดนะครับ เพื่อที่แลกเกอร์นั้นจะได้ ติดนะฮะเวลาทานะครับ ถ้าสกปรกนั้นมีคราบมันคราบสกปรกนะครับมันจะไม่ติดมันจะไม่สวยนะครับ นะครับ ตามรากด้วยนะฮะ เอาแปรงสีฟันขัดตามรากตามโคนต้นนะครับ นะครับตามลำต้นตามกิ่งตามกาบ ก็ได้นะครับ ครับก็จะได้ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นครับ นี่นะครับน้ำมัน ทาไม้นะครับ ครับแล้วก็เทลงไปนะครับในภาชนะที่เตรียมไว้นะ ครับ เทอย่าเยอะนะเดี๋ยวเหลือ <laughs> พอไม่พอเราก็เติมใหม่ได้นะครับ จากนั้นก็ ทินเนอร์นิดหน่อยนะครับเพื่อ ให้มันทาไหลลื่นนะครับอย่าเยอะนะครับทินเนอร์นะครับ ให้เข้มข้นอีกนิดก็ได้นะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็ละเลงเลยครับ นี่นะฮะ ละเลงทาไปเลยนะครับ เพื่อความเงางามนะครับ นี่นะ ทาสัก สองครั้งนะครับ กะลาจะหลุดแล้วนะ ทาสองครั้งนะครับให้มันแห้งแล้วก็ทาทับอีกทีหนึ่งครับ หรือใครจะทา สามครั้งก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ บริเวณรากนะครับต้องระวังนะครับถ้าเป็นมะพร้าวที่ราก อ่อนนะครับเพิ่ง ถอดจากขวดน้ำที่เราเลี้ยงรากนะครับหรือว่าจากถุงที่เราเลี้ยงมาแล้วก็ยกรากนะครับ อย่าทาแลกเกอร์นะครับ เป็นอันขาดนะครับเพราะว่า รากอ่อนนั้น มันแพ้ต่อ สารเคมีนะครับ น้ำยาทาไม้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ารากแก่นั้นไม่เป็นไรนะครับผมลองแล้วนะอันนี้นะฮะรากรากมันแก่แล้วนะครับสามารถที่จะทาได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทาได้แต่ถ้ารากอ่อนๆ ห้ามทานะครับ ทาที่โคนก็ได้ด้วยนะ นี่นะครับ ครับ ครับพอมันแห้งก็ทาทับอีกทีนะครับ ต่อไปครับอีกสักต้นหนึ่งนะครับ นะครับ การทำบอนไซมะพร้าวนั้นต้อง หมั่นดูแลบ่อยๆนะฮะเพราะว่า ถ้าเกิด ไม่ใส่ใจนะครับ ก็ จะทำให้ ไม่สวยนะครับหรือว่าตายได้นะครับน้ำนะครับ อย่า อย่าลืมนะครับ นะครับต้องรดนะครับอย่างน้อยๆ สองวันครั้งนะครับ นะครับวันเว้นวันก็ยังดีนะครับหรือ ถ้าไม่ได้อยู่กลางแดดก็สามวันก็ได้นะครับ นะครับแต่อย่าทิ้งหลายวันเกินนะเพราะมันจะ แห้งนะครับ ครับอันนี้นะฮะ นี่ดูรากนะครับ เราก็กรีด กาบนี้ก่อนนะครับ แต่ง กาบแล้วก็ ส่วนใบนะครับนิดนึงนะฮะ นี่ครับ จากนั้นก็กรีดกาบให้มันเปิดออกนะครับ นี่นะฮะ ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็ แปรงครับทำความสะอาดนิดนึงนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันจะมีทรายมี นะครับคราบอะไรต่างๆมากมายนะฮะ นะครับ นะครับ อันนี้ดูรากนะครับ <laughs> จากนั้นก็ ละเลงไปเลยครับ ทาไปเลยครับ นี่ให้มันเงางาม นะครับ นี่ครับ ทาไปเลยครับ รากก็ทาได้แล้วนะครับเพราะว่าเป็นรากที่แก่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะทาให้มันสวยงามได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะมันจะเงางามนะครับ สามารถที่จะวางโชว์ ได้นะครับก็ต้องขัดกระถางก็ต้องถูให้ทรายออกด้วยนะ นะครับอันนี้วางโชว์ได้แล้วนะฮะ นี่นะครับมุมกาแฟนะครับ บน จุดที่จุด นั่งเล่นอะไรหรือว่าที่ วางโชว์ได้นะครับ ที่รับแขกก็ได้นะครับ นะครับนี่นะครับ ก็พอมันแห้งก็ ก็ทาทับอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ พอมันแห้งนะก็ทาทับสองทีนะครับเป็นสองที ก็สวยเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณอีก สองสาม เดือนนะครับ มันก็จะจางนะครับก็ทาใหม่เรื่อยๆนะครับ มันดูแลเอาใจใส่นะครับเป็น สิ่งที่ เรียกว่างานอดิเรกนะครับหรือบางคนสามารถที่จะทำเป็นรายได้ นะครับก็มากมายนะครับมีการจำหน่ายนะครับ นะครับอย่าง กว้างขวางแล้วนะฮะสำหรับบอนไซมะพร้าวนะฮะสำหรับ คนที่ชื่นชอบในแนวนี้นะฮะนะครับ ก็ขอบคุณ ที่รับชมนะครับ สำหรับงานบอนไซมะพร้าวนะครับนะครับก็เป็นอีก ศิลปะนะครับและก็เป็นอีก การใช้ความคิดที่สร้างสรรค์เฉพาะตัวนะครับใครมีแนวความคิด แบบไหนนะครับการวางการการจัดทรงการ ดูแลนะครับตกแต่งนะครับเป็นฝีมือเป็นจินตนาการเป็นงานศิลปะของ ส่วนบุคคลนะครับไม่มีอะไรที่ตายตัวและก็ไม่มีอะไรที่ ผิดนะครับ เพียงแต่ว่า งานที่สร้างสรรค์ออกมานั้นเป็นงานที่ เรามีความ ภูมิใจและก็ทำด้วยความชอบและก็ความรักในงานที่เราทำนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามและก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็รอชมกันไปเรื่อยๆนะครับให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ